ครับได้ครับ
นะครับแล้วก็อย่าไปเปิดกลางทางล่ะ
เดี๋ยวเอาซีนไว้เอาซีนไว้เลยครับ
นะ
เดี๋ยวซีน เอาที่นี่ซีนไว้
เดี๋ยวก็เอากระดาษทับอีกทีเดี๋ยวมึงไปส่องกลางทางมึงก็รู้ใส่แบงค์อะไร
เอา
เดี๋ยวให้เขาไปเปิดดูแล้วกันเป็นย่ามใส่ย่าม
ใส่ย่ามเลย
พอบวชเสร็จปุ๊บแล้วก็หยอดไปในย่ามเลยนะ
ครับผม
โอเคเป็นย่ามใจ
เอาถึงเรียกย่ามใจ
ย่ามใจ
ครับผม นะฮะสวัสดีทุกท่านครับ484 user ฝากระบบเสียงจาก PS Studio วันมอด้วยนะฮะ
นี่บาสมาดูเหรอ
เมื่อกี้พี่บ้าสมาส่งของขวัญให้ครับ
ส่งอะไรมาให้
ส่งมืออุ้มใจมาให้
แค่นั้นน่ะเหรอ
ครับผมแล้วก็พี่คุณโอมส่งลักกี้มาให้
มึงเป็นถึงเจ้าของบริษัท PS Stereo บ้านหม้อส่งอุ้งมือมาเนี่ยเหรอ
แล้วส่งปุ๊บส่งปั๊บเลย
เมื่อกี้พี่โหน่งไอ้โหไอ้นี่ก็ขี้เหนียว ส่งสิงโตเป็นสติกเกอร์กูจะไปขึ้นเงินยังไง
สิงโตปลอม
ดูดิเนี่ย
ขอบคุณพี่วัดส่งหมีมาให้อนงบอกว่าขอบคุณมากๆนะน้อง
พี่โหน่งนี่คือสุดยอดที่สุดแล้ว พี่ๆน้องๆนี่พึ่งพาอาศัยได้หมดเลย
นี่ อนงบอกว่าพี่กิ๊
ตอนนั้นพี่จะไปปราจีนบุรี
ครับ
พอดีก็ขับไป ที่ไอ้ร้านบะหมี่โหน่ง
นครนายก
ครับ บอกว่าพี่โหน่ง เดี๋ยวผมจะไปงานปราจีนบุรีต่อ
ครับ
แล้วมีอะไร ค่าน้ำมันยังไม่มีเลย
โอ้
ขอค่าน้ำมันสัก 5,000 ได้ไหมเพราะว่าไปอยู่นั่น3
โห
คืน
เราต้องใช้ทรัพย์สิน
พี่โหน่งไม่พูดอะไรสักคำเลยนะ กลับเข้าไปหลังร้าน
โอ้โหใจปั๊บ
ไม่ถึงประมาณ3 นาที
ครับ
เดินออกมา
โอ้โห
เอากาแฟชงมาให้4 แก้ว
เอาไปให้กาแฟ
บอกอ้าวไอ้นุ้ยเอาไปมึงยังต้องเดินทางอีกไกลนัก
โอ้โหสี่แก้วให้สี่แก้ว
กะไอ้เหี้ยขับรถตาเหลือกเลยอะ
โอ้โห
ไม่ใส่น้ำตาลด้วยนะ
กาแฟดำ
เป็นเอสเปรสโซ่
โอ้โหเน้นไม้เลย
เน้นๆเลย
สวัสดีครับ500 user ฮะยังอยู่กับเรานะทักทายเข้ามาโมเดลวันพีซสวยมาก
ใคร ที่ชอบไปจังหวัดนครนายกอย่าลืมนะครับ แวะไปหาพี่โหน่งได้เลย
มามีนงชาชาแยกมาขวานเลยนะฮะ
นะครับบอกเฮ้ยเนี่ยพี่โหน่งผมมาแล้วนะดูจากไลฟ์ TikTok พี่นุ้ยมา
เมทาคาราโอเกะ
โอ้โหสบายสบายเลยจากแก้วเรา65มันจะคิด80ทันที
เอาทำไมแพงกว่าเดิม
ถือว่าเป็นคนมีตังค์ เข้ามาดูไลฟ์พี่นี่ต้องคนมีตังค์
ครับผม
นะ ดูสิของขวัญไม่หยุดเลย
มาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากคุณเทียนชัยเดี๋ยวส่งดอกกุหลาบเข้ามาให้
ขอบคุณมากนะครับโอ้ มาเยอะแยะมากมายเลยก็ happy มีความสุขกันให้ไม่ให้ก็ไม่ใช่ปัญหา นะครับไม่ใช่ปัญหาเลยได้ไม่ได้ไม่ใช่ปัญหาเข้ามาดูนี่ก็ถือว่า
ครับ
มีพระคุณแล้วก็รักพวกเราแล้ว
ครับผม
นะครับ
ขอบคุณอนงด้วยครับส่งแจกรอยยิ้มเข้ามาให้อย่างไม่หยุดยั้ง
โอ้โหนี่ดูไม่เลิกเลยเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงมันเหมือนจะเราไปพูดอะไรผิดไหมมันจะเตรียมตัดไม่มีแล้วมันออกไปแล้ว เหมือนกับว่า TikTok ตอนนี้กำลังปรับงงๆกันอยู่
ใช่ฮะ
แต่เราก็รัก TikTok
ว่าเขามาดูสิงโตปลอม
อ้าวเดี๋ยว ร้องเพลงให้พี่โหน่งฟังดีกว่า
ได้ครับ
ไก่ไก่ไป ไก่ไก่ ไก่ไก่มันต้องเจอเพลงนี้
จบจากเพลงวันเด็กไปต่อกันที่เพลงวันพระครับ ดีดีเจ ไร ไร
นะโมนะโมนะโมตั้งนะโมแล้วมันโกจริงๆตั้งนะโมแล้วมันโกจริงๆพุทโธ ธัมโม สังโฆ ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดโยมญาติทั้งไกลและไกลบิณฑบาตในมอเตอร์ไซค์บิดจนมิดไม่สะใจโอ้โห
ยิบ
อย่ามาหาซื้อมารุ่นใหม่เอาบาตรใส่ไว้ในตะแกรงนาลูกศิษย์สอนท้ายทกใครจะว่าให้มันนั่งมาช่วยหิ้วปิ่นโต
ที่วัดโหดด้วยไหมครับอาจารย์
ฉันตอนเช้าแล้วเข้ากุฏิรออีกหน่อยสิแล้วค่อยลุกกินเพลเก็บมาม่าไว้กินตอนเย็นดึกๆใช้เนนซื้อเย็นตาโฟ
หิวอะสิ
หัวดื่มสุรากล่าวหากันได้พระองค์ไหนวัดได้กันเนี่ยพูดอย่างนี้เห็นที่ต้องเคลียร์เพราะในย่านนี้มีแต่เบียร์ ฮะ เอาเพลงเปิดมันก็ต้องดังดิแม่ มันก็คงไม่ข้ามไปฝั่งนู้นหรอก ต้องปิดม่านมะเนี่ย โอ้ ตายแล้วต้องปิดไลน์แล้วกู นะโมกูแม่ง บทสวดยังไม่สุดเลย
คนตื่นทำ
ฮะ คนตื่นทำ ตื่นมาทำไม ไม่ดังหรอกมันไม่ได้ดังอะไรมากมายหรอก ตายแล้ว โอ้ดิ
ตามเลยนะครับ ขอบคุณคุณนพดลนะฮะขอบคุณครับ545 user นะครับ นะคุณปิยวุฒิขอบคุณครับ สวัสดีคุณตั้ม
เพลงเปิดมันก็ต้องดังดิเพลงมันดังอ่ะ
เพลงวันดัง
ก็เพลงมันดังอ่ะ
หลายล้านวิวเลย
มันก็เยอะแยะมากมายมันก็ต้องดังเป็นธรรมดาอยู่แล้วไง ใช่ป่ะ โอ้อยู่คนเดียวมันก็เรียกอะไรวะ อยู่กับลำโพงมันจะดังอยู่ลำพังมันจะเงียบ สงสัยต้องปิดไลน์ละ
เลยครับ นี่สวัสดีครับ
ไอ้ต้นอย่างเงียบบรรยากาศน่ากลัวไอ้เหี้ย
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาบอกว่าอาจารย์โดนแล้ว สวัสดีครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากกับตัน พี่บาสอย่าขำดิโอ้โหพี่บาส ขำกันเอง
ลำโพงเขาดีไง PS Stereo ไงแล้วกูก็เมาหูก็ดับแล้วไอ้เหี้ย กูจะรู้ไหมดังไม่ดังเนี่ยดังไปกี่บ้านกูก็ไม่รู้ไง
โอ้ยหวานจริง
ที่ทำเรื่องร้องเรียนกันเหรอเนี่ย
หวานเจี๊ยบ
กูต้องหาอะไรมาซับ
พรุ่งนี้ประชุม
บ้านอีกแล้วมั้งเนี่ย
PS มาประชุม
ไอทีมงาน PS มาประชุมหน่อยเลย
ไม่ได้การ
มีบุบีอะไรไหมเอาอะไรมาซับหน่อยไหมลังคงลังไข่
รังไข่ไม่พอต้องเป็นรังแค
บอกเสียงดัง โอ้ยเฮียเดินก็เข้าจมูกฟุ้งเดี๋ยวเฮีย เอองั้นเดี๋ยวผมไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเขาบอกดังเกินไป มีจริงๆวันเสาร์ก็น่าจะปล่อยนะเขาให้ได้ที่เที่ยงคืนนะนี่เพิ่ง5 ทุ่มกว่าเอง
อันนี้คณะเจ้าภาพก็ให้ก็ใช้เสียง
ผมก็ทำเรื่องขอไปทางสน.บินบุรีแล้ว นะครับบอกว่าใช้เสียงถึงเที่ยงคืน
โอ้ยเป็นเรื่องอะ
นะครับจริงๆแล้วผมเพิ่งมาไลฟ์ตอน4 ทุ่มนี้เองใช่ไหมคุณต้น
ใช่ครับวันนี้อาจจะขึ้นช้าสักนิดหนึ่งว่าทำงานกันอยู่
พรุ่งนี้มันวันอาทิตย์ด้วย
วันอาทิตย์วันหยุดสุดหรรษา
เราก็ไม่รู้จะทำไงเลยนะบ้านใกล้เรือนเคียงจริงๆบ้านใกล้เรือนเคียงก็ไม่มีใครมาด่าพี่นะ มีแต่บ้านเราเนี่ยออกมาด่าเราเองเนี่ย กูเชื่อเลย
เป็นเรื่อง
เดินมาตาเหลือกเลยดังไป ดังไปดัง อะไรนะ กำลังร้องนะโมอะไรนะ ถอดอุปกรณ์เลยดังไม่เป็นดังออกมาข้างนอกได้ไหม ดังดัง ตัดหูออกไหมมึงเนี่ย เอาหูออกไหมเอาไหมเอาไว้ไหมหูเนี่ย
ไม่ใช่ช่างตัดผม
หายเอ้ยกรรไกรอยู่ในตัดหูมั่ม
บาสอยู่ข้างพี่เสมอ
ใครอะ
พี่บาส
บาสเหรอ
ชอบ
มึงรีบมาทำรังไข่ซับเสียงให้กูบ้านพี่เลยนะ
เขาบอกว่าไม่ใช่คนตื่นทำนี่เมียตื่นทำ
โอ้จริงเลย แล้วมันจะไปสนุกอะไร คนเรามันต้องมีมั่งมุมความสุขอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่า พอมีความสุขอะไรก็ทำไปเลยนี่กูก็ทำแล้วออกมาด่ากูว่ากูดัง แล้วความสุขกูไปไหนเนี่ยแม่งต้องหนีไปกลางเต็นท์อีกแล้วไอ้เวรเอ้ย
สหเจ้าภาพทะเลาะกันทั้ง
เจ้าภาพทะเลาะกับเจ้าของสถานที่
พี่บาสรอบหน้าเหมาลานเนี่ยนะเอาเครื่องเสียงไปเหมาลาน
ฮะ โอ้โหยิ่งลานมึงยิ่งโดนเลย
ไม่ใช่แบบเหมาเลย
ลานก็เปิดไม่ได้
เหมาทั้งลาน
โอเควันนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม
ครับเข้ามา
โดน ทำเรื่องมาแล้วอันนี้เขาตักเตือนแล้ว
ปกครองลง
ฝ่ายปกครองลงแล้วอันนี้ผมผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะฮะ ไก่ไก่ร้องจบ ยันนโมแม่งเลิก
ไม่น่าร้องไกลๆ
นี่ถ้าสมมุติว่าอาเล่นอยู่ไทยวัสดุเนี่ยนะ
ครับ
แล้วมาปิดเล่นอย่างเงี้ยต้องเคลียร์กันเลยนะ
เราต้องหยุดเลย
จ้างมาไม่คุ้มเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ยเพลงเดียวแล้วตีกันขนาดเนี้ย เพลงมันน่าตีกันได้เลยเพลงนโมเพลงพระแท้ๆดังดังดังไหมอะไรนะดัง
ตั้งแต่เรา
อะไรดังเอ้าก็ลำโพงเปิดก็ต้องดังสิไม่ใช่มันดังออกมาข้างนอกเนี่ยเฮ้ย ทำไมวันนี้มันดังผิดปกติเนี่ย ทำหน้าทำตา แล้วกูก็ต้องกลัวซะด้วย เฮ้ยชีวิต
ผมก็อดหน้าเหลือไม่ได้
กูจะต้องไปไล่ที่ไหนให้มันส่วนตัวกูวะเนี่ย
PS สเตอริโอบ้านหม้อเขาอยู่
โอ้โหถ้าอะไรสี่แยกสบายเลย
ข้างอาเสมอ
ลายแม่งกลางถนนเลยโอเควันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเขามาเตือนแล้วไม่อยากให้มีปัญหากันนะครับสวัสดีครับทุกท่านทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนนะฮะนอนหลับ ฝันดีหรือเปล่ากูเนี่ย
เลย
นะนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นเงินหาย
เงินหายไปไหน
เงินหมื่นหายไปเงินแสนเข้ามาแทนที่
อ๋อ
นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเดินแกว่งแขนก็ขอให้ได้เงินล้าน
ครับผม ครับ
นะเดี๋ยวพี่ไปนอนก่อนแล้วกัน
นะฮะจำเป็นจริงๆ
ยังคาใจอยู่เลยดัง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 ยิ่งกว่าช้างดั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 งเย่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  ไปแล้วกูไปแล้ว
เขาบอกว่า TikTok วันนี้ไม่ TikTok ไม่เตือน
นิกตอกไม่เตือนกูเลยนะ TikTok วันนี้ไม่เตือนพี่เลยแต่ตักมาเตือน
แต่ หรือว่าเป็นเรื่องงามยามดี
อ่ะเอาไปปิดไลฟ์สิงามดีพ่อมึงเหรอ เรื่องงามยามดีเหรอเนี่ย
เราไม่อยากทิ้งแฟนเพลงนะครับ
ยามดีที่อะไรหลับอยู่หน้าป้อมเนี่ย ปิดเลยไปแล้ว ปิดเลยปิดเลยเอาปิดไม่ลง ดังดัง เอา